สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของ Batman Curse of the White Knight กันต่อดีกว่านะครับ กับคำสาปแห่งอัศวินสีขาวใน part ที่ สิบเจ็ด นะครับผมบอกกันเลยว่าเรื่องราวในตอนนี้นะครับกำลังจะถึงจุดจบกันแล้วครับผมแบทแมนได้รู้ความจริงแล้ว นอกจากการที่ว่าเขาเนี่ยไม่ใช่คนตระกูลเวนตามสายเลือดแล้วนะครับสุดท้ายเขายังได้ค้นพบความจริงจากข้อมูลของรูทอีกว่าต้นตอของความชั่วร้ายทั้งหมดที่มันวนเวียนไม่รู้จบสักทีในก็อตแฮมเนี่ยจริงๆแล้วนั้น มันสืบเนื่องโยงไปทั้งหมดได้ที่ต้นตอก็คือ Wayne Corporation นั่นเองครับ การที่แบทแมนจะหยุดวงจรอุบาทนี้ได้นั้นแบทแมนจะต้องทำเช่นไร เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับ กับเรื่องราว Batman Curse of the White Knight ใน part ที่ สิบเจ็ด กันเลยดีกว่านะครับ หลังจากที่บรูซเวนได้เล่าความจริงทุกอย่างให้กับฮาร์ลีย์ได้ฟังไป ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะครับผมพอพวกเขาคุยกันเสร็จนี้เอง คอมพิวเตอร์ของเขาก็จะสามารถยืนยันได้แล้ว ว่าข้อความเลือดที่มันถูกเขียนอยู่บนถ้ำนั้น เคยเขียนเอาไว้ว่าเอ็ดมอนด์เวนจริงๆครับผมแบทแมนได้ตัดสินใจแล้ว เขาจะทำลายทุกสิ่งทุกอย่าง ฉันไม่มีอะไรเหลืออีกต่อไปแล้ว แต่ฮาร์ลีย์ก็ได้สวนขึ้นมา ว่านาย นายยังคงมีเพื่อนเหลืออยู่นะ นายยังคงมีฉันอยู่ยังไงล่ะ และจากนั้นนะครับผมเหตุการณ์ของเราก็ได้ตัดไปที่ฝั่งของอัสเรลในทันที ดูเหมือนว่าตัวของเขานะครับผมจะรอดจากการที่เขาเนี่ยได้ตกลงมาจากอาคัมอไซลัมจากการถูกฮาร์ลี่ถีบลงไปได้อย่างสบายๆเลยนะครับผมตัวของเขานั้นได้กลับมายังที่พักของเขา แต่ดูเหมือนว่าจากอาการบาดเจ็บที่ต่อสู้กับแบทแมนมา มันทำให้มะเร็งในตัวของเขาเอง หรือรวมไปถึงสภาวะร่างกายที่กำลังอ่อนแอลงของเขานั้นบาดเจ็บเป็นอย่างมาก เขาได้อ้วกออกมาแล้วจากนั้นนะครับผมเขาก็ได้รีบถอดชุดออกและรีบเข้าไปคว้ายาที่เขาต้องกินขึ้นมาในทันที และดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยเขาไม่มีรูทอีกต่อไปแล้วครับ เขาไม่สามารถหายาเพิ่มได้แล้ว นี่เป็นยาเม็ดสุดท้ายของเขา ซึ่งเขาก็ได้ตัดสินใจกินยานั้นเข้าไป เพื่อปิดฉากทุกอย่างลงครับผมอย่างน้อย เขาก็ขอทำภารกิจให้สำเร็จก่อน ก่อนที่เขาจะตายไป เขาไม่ได้วางแผนที่เขาจะรอดจากการทำภารกิจครั้งนี้อยู่แล้ว และเหตุการณ์ของเราเนี่ยก็ได้ตัดไปยังวันรุ่งขึ้นนะครับผมที่โรงพยาบาลเนี่ยบาบาร่าที่อาการเริ่มจะดีขึ้นพอจะเดินได้แล้ว ได้เดินออกมาจากห้องพักของเธอ เพื่อมาหาบรูซเวนที่กำลังมาเยี่ยมเธอ และจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็ได้เดินออกไปคุยกันข้างนอก ซึ่งตัวของบรูซเวนก็ได้บอกว่าตัวของเธอเนี่ยมีพัฒนาการดีมากๆเลยนะ ฟังให้ดีนะอาร์เซเรลนะเกือบจะหักกระดูกสันหลังของฉันออกมา คุณหมอนะยังตกใจเลยว่าฉันสามารถฟื้นตัวได้เร็วขนาดนี้ ซึ่งบรูซเวนก็ได้ตอบกลับไปว่าเขาน่ะไม่ได้ทำอะไรเลยนะ แต่อย่างน้อยเนี่ยเธอก็มีเลือดของกอร์ดอนอยู่ในนั้น มันอาจจะทำให้เธอเนี่ยฟื้นตัวเร็วก็ได้ และฉันขอโทษจริงๆนะ ขอโทษจริงๆเกี่ยวกับเรื่องพ่อของเธอ แต่บาบาร่านะครับผมที่ไม่ได้ถูกความโกรธครอบงำแล้วเนี่ยก็ได้ตอบกลับไปว่านั่นไม่ใช่ความผิดของนายหรอก ตัวของฉันเองเนี่ยก็ผิดเหมือนกัน ฉันไม่ควรไปตามล่าอาร์เซเรลแบบนั้น แต่บรูซเวนของเราก็ได้ตอบกลับไปว่าไม่ ตัวของฉันนะควรจะทำมัน ทำ นายหมายถึงทำอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ควรจะใช้ปืนนั่น ยิงไปที่อาร์เซเรลยังไงล่ะ แล้วก็ฆ่ามัน แต่แต่เดี๋ยวก่อน แบทแมนน่ะไม่ฆ่านะ ไม่บาบาร่า ฉันไม่ใช่แบทแมนอีกต่อไปแล้ว และความจริงก็ได้ปรากฏออกมา ว่าตัวของฉันไม่ใช่แม้แต่คนตระกูลเวนด้วยซ้ำไป บาบาร่าเมื่อได้ฟังดังนั้นเนี่ยเธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย ดูเหมือนว่าฉันจะพลาดอะไรบางอย่างไปนะในตอนที่ฉันไม่อยู่ ฟังให้ดีนะ ตัวของฉันน่ะไม่สามารถแก้ไขปัญหาการคอร์รัปชันของเมืองก็อตแฮมได้ มันก็เป็นเพราะว่าตัวของฉันเองก็เป็นหนึ่งในส่วนของการคอร์รัปชันเหมือนกัน ครอบครัวของฉัน สมบัติของฉัน เรื่องของแบทแมน ฉันน่ะจำเป็นต้องละทิ้งทุกอย่างและเปิดตัวสู่แสงสว่าง มันอาจจะเป็นทางเดียว ที่ฉันสามารถจะทำลายพวก elite ของเมืองเมืองนี้ แล้วก็ให้โอกาสในการเริ่มต้นใหม่กับเมืองเมืองนี้ได้ยังไงล่ะ สิ่งที่แบทแมนพูดมานั้นเป็นสิ่งที่น่ากลัวเป็นอย่างมาก ซึ่งบาบาร่าเองนะครับผมก็ได้ตอบกลับไปว่าสิ่งที่นายพูดนะบรูซ นายกำลังทำให้ฉันกลัวนะ เขาคนนั้นได้บอกกับฉันเอาไว้นะ ว่าถ้าฉันเปิดตัวออกมาสู่แสงสว่าง มันจะอันตรายเกินไป เขาได้บอกว่าให้ฉันหลบอยู่ในเงามืดแล้วก็แค่หายตัวไปซะ เธอคิดไหมล่ะ ว่าเขาจะเข้าใจเรื่องนี้ เธอคิดไหมล่ะ ว่าเขาจะยอมให้อภัยกับฉันในเรื่องเรื่องนี้ สิ่งที่ฉันจำเป็นต้องทำ นายหมายถึงใครกันล่ะบรูซ นายหมายถึงใครกัน ก็พ่อของเธอยังไงล่ะ บาบาร่านั้นได้พยายามเข้ามาปลอบใจบรูซ ฟังให้ดีนะ นายน่ะทำให้พ่อของฉันสับสนเป็นอย่างมาก ไม่ใช่เพราะว่านายน่ะแหกกฎหมายหรอกนะ แต่เป็นเพราะว่านายน่ะเป็นเหมือนตัวอย่าง เป็นเหมือนหลักฐานที่ทำให้เขาได้รู้ว่าเขาไม่สามารถช่วยเมืองเมืองนี้ไว้ได้ โดยการตามกฎเมืองเมืองนี้ มันเลยเป็นสาเหตุยังไงล่ะบรูซ ที่เขานั้นได้ยอมรับความเสี่ยงจากการที่เขายอมรับในตัวของแบทแมน เขาน่ะนับถือในตัวนายเป็นอย่างมากเลยนะ ฉันคิดว่ามันคงมีบางส่วนในใจของเขาด้วยซ้ำไป ที่เขาเองก็อยากจะเป็นแบบนาย ถ้าพ่อของฉันมายืนอยู่ตรงนี้ในตอนนี้ เขาคงไม่บอกหรอกว่านายควรจะทำอะไร เพราะว่าเขาจะเชื่อมั่นในการตัดสินใจของนายยังไงล่ะ และหลังจากนั้นในช่วงเย็นในวันนั้น มอนโตยาที่ในตอนนี้ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าของกรมตำรวจไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้ประกาศในทันทีว่าเมืองในตอนนี้นั้นกำลังอยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน เรากำลังจะเริ่มต้นการไล่ล่าชายที่มีชื่อว่าชอนพอลวาเล่หรืออีกชื่อหนึ่งรู้จักกันในนามอาร์เซเรล วาเล่นั้นเป็นผู้ต้องหาจากคดีการฆ่าเหล่าวายร้ายในเมืองนี้จำนวนมากมายและรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจถึง ยี่สิบสาม คน รวมไปถึง อดีตหัวหน้ากรมตำรวจอย่างจิมกอร์ดอนด้วย จี ที โอ และหน่วยตำรวจนั้น จะรอตั้งรับเอาไว้พร้อมที่จะให้ทุกคนนั้นโทรเข้ามารายงานสายเกี่ยวกับข้อมูลว่าตัวของเขาได้ไปแอบซุกซ่อนอยู่ที่ไหนกันแน่ลักษณะรูปพรรณสันฐานของชอนพอลวาเล่นั้นสูงประมาณหกฟุตเจ็ดนิ้วน้ำหนักประมาณสองร้อยเก้าสิบปอนด์และน่าจะติดอาวุธอยู่ตลอดเวลาและตัวของเขา จู่ๆสัญญาณทีวีก็ได้ตัดออกไป และจากหน้าของมอนโตยาที่กำลังรายงานสถานการณ์การตามล่าชอนพอลวาเล่หรือว่าอาร์เซเรลอยู่นั้นก็ได้เปลี่ยนกายเป็นหน้าของแบทแมนสวัสดี ชาวก็อตแฮมทุกคนแบทแมนนั้นกำลังจะทำอะไรกันแน่บทสุดท้ายของเขากำลังจะมาถึงแล้วทุกคนนั้นต่างเชื่อใจในตัวของแบทแมนแต่แบทแมนเองล่ะจะเชื่อใจในตัวเองได้ไหมสิ่งที่แบทแมนกำลังจะทำแบทแมนกำลังจะเปิดเผยตัวสู่สาธารณชนอย่างนั้นหรือเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรนะครับผมรอติดตามกันได้ใน part หน้าเลยครับบอกกันเลยว่า peak โคตรๆอย่างแน่นอนนะครับผม peak กว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเรื่องราวนี้นับได้ว่าเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ดีที่สุดของแบทแมนตั้งแต่ผมเคยอ่านมาเลยนะผมชอบมากจริงนะครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมรับฟังกันมา part นี้อาจจะสั้นไปหน่อยต้องขออภัยด้วยเพราะเดี๋ยว part หน้าเนี่ยมันจะปูทางไปสู่เรื่องราวสุดท้ายการต่อสู้ครั้งสุดท้ายของแบทแมนและบรูซเวนแล้วนะครับผมเรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรรอดูกันได้เลยใน Batman Curse of the Dark Knight นะครับผมใน part ที่ สิบเจ็ด ครับในวันนี้ part ที่ สิบหก ได้จบลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ